ประเด็นดราม่าครอบครัวของผอ.สุขที่ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา กรณีภรรยาคือครูต่ายแอบคบหากับดาบกิจ จนนำไปสู่การฟ้องร้อง ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ที่แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ส่วนหนึ่งแสดงความเห็นใจผอ.สุขที่ต้องสูญเสียทั้งครอบครัวและทรัพย์สิน ขณะที่อีกส่วนมองว่าฝ่ายหญิงและคู่กรณีทำถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เนื่องจากฝ่ายชายกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทจนผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง สำหรับเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งเชิญคู่กรณีทั้ง3ฝ่ายมาเผชิญหน้ากัน โดยผอ.สุขเริ่มเล่าเหตุการณ์ว่าครองรักกับครูต่ายมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยและอยู่กินกันกว่า 11 ปี มีลูกด้วยกัน2คน แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส กระทั่งช่วงปี 2568 เริ่มระแคะระคาย และตามไปพบภรรยาอยู่กับชายอื่น ที่ผับแห่งหนึ่งในอำเภอเขมราฐ จึงถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน และนำมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วยความบันดาลโทสะ มีถ้อยคำสาปแช่ง และระบุว่าภรรยามีชู้ส่งผลให้ครูต่ายและดาบกิจฟ้องร้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท ซ้ำยังโดนภรรยาเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงดำโยนออกมานอกบ้าน ทำให้ต้องระหกระเหินไปนอนเฝ้าโรงเรียน ด้านของครูต่ายชี้แจงข้อเท็จจริงอีกมุมว่าสาเหตุที่รักร้าวไม่ได้เกิดจากมือที่3แต่มาจากพฤติกรรมการดื่มสุราอย่างหนักของผอ.สุขที่ดื่มเหล้าขาว 40 ดีกรีเป็นประจำถึงขั้นนำมาล้างหน้าแปรงฟันและกรอกใส่ขวดน้ำเปล่าเพื่อตบตาคนอื่นตนต้องทนทุกข์กับสภาพสามีที่เมามายไม่สนใจครอบครัวแม้เคยพาไปสาบานเลิกเหล้ากับพระอาจารย์และยกขันห้าขอขมาพระเพื่อขอกลับมาดื่มแต่สุดท้ายผอ.สุขก็ผิดคำพูดจึงตัดสินใจเลิกราและแยกกันอยู่ชัดเจนก่อนที่จะมาคบกับดาบกิจขณะที่ดาบกิจยืนยันว่าตนไม่ใช่ชู้และที่ต้องฟ้องร้องเพราะผอ.สุขนั้นโพสต์ประจานให้เสื่อมเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีตำรวจจึงประกาศว่าจะไม่ยอมความท้ายที่สุดไกล่เกลี่ยจนผอ.สุขยอมตกลงยุติปัญหาตามข้อเสนอของฝ่ายหญิงโดยยินยอมจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายจำนวน 100,000 บาทและช่วยรับผิดชอบค่างวดรถกระบะที่ค้างชำระอีก 100,000 บาทรวมเป็นเงิน 200,000 บาทโดยแบ่งจ่าย2งวดพร้อมส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละ 5,000 บาทนอกจากนี้ผอ.สุขจะต้องโพสต์ข้อความขอโทษผ่าน Facebook ส่วนตัวและ Facebook ของสถานีตำรวจภูธรดงเย็นรวมถึงเดินทางไปขอขมาผู้บังคับบัญชาของดาบกิจด้วยตัวเองเมื่อดำเนินการครบถ้วนทุกฝ่ายจึงจะถอนแจ้งความและยุติคดีความทั้งหมดแต่ล่าสุดยังมีประเด็นให้ติดตามอีกเพราะเพจดังหลายเพจออกมาขุดยับยับโดยในรายการโหนกระแสครูต่ายบอกว่าที่ต้องเลิกราผอ.สุขเพราะติดเหล้าขาว 40 ดีกรีแต่ไงดาบกิจก็เมาอยู่บ่อยๆทำไมรักจัง ในเพจอีป้า 5.0 เวอร์ชัน2 ออกมาโพสต์ภาพชายท่านหนึ่งที่กำลังเปิดขวดสุราหลายรูปพร้อมบอกว่าคำคมวันนี้ข้อคิดเตือนใจเตือนใจใครวะพวกติดเหล้าคล้ายกับว่าปัญญาอ่อนไม่อาทรลูกเมียจะเสียขวัญแดกอยู่ได้เมาใหม่แม่งทุกวันจิตใจมันไม่อายหมาบ้างหรือไรขณะเดียวกันยังมีการไปขุดโพสต์ของดาบกิจที่เคยโพสต์เอาไว้ว่ากรรมของเมียได้หลัวชั่วแบบนี้ครอบครัวมีแต่เรื่องหมองไม่ผ่องใสอธิษฐานเกิดชาติหน้าบอกลาไกลจำฝังใจไม่เกลือกกลั้วหลัวขี้เมาสุราวิเศษโสโอวันตินโนสุรายอมวิเศษกว่าโอวันตินหลบตรีนเป๊บกะหล่อกะหยังคนสั่งกะหลายด้านเพจอากายก็ออกมาโพสต์ว่าชอบไหมผู้ชายเล่นลิ้นลูกเพจบอกชอบที่เพจขยี้เพจขอพอเถอะครับเอาคลิปมาลงถึงเช้าก็ไม่หมดเขา taste ดีพี่เนี่ย taste เมาเหล้าขาว ส่งท้ายคืนนี้แล้วกันคนที่เคยเดินร่วมทางกันมาก่อนจะแยกย้ายกันไปไม่มีใครรู้หรอกว่าแต่ละคนต้องผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่านอะไรบ้างกว่าจะมาถึงจุดนี้เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องของหัวใจที่คนนอกไม่มีวันเข้าใจได้ทั้งหมดหากวันนี้เลือกเดินบนเส้นทางของความจริงกล้าเผชิญหน้ากล้ายอมรับลดโมหะลดโทสะให้อภัยกันได้เรื่องราวก็คงไม่ต้องบานปลายไปมากกว่านี้ต่อจากนี้ไปไม่ว่าใครจะเลือกอยู่บทบาทไหนหรือเดินไปกับใครก็ตามก็ขออวยพรให้ทุกฝ่ายได้พบเจอกับสิ่งดีๆได้เรียนรู้จากความรักที่ผ่านมาเติบโตเข้มแข็งและก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบในหัวใจขอให้เส้นทางใหม่ของทุกคนเต็มไปด้วยความเข้าใจความสุขและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขณะที่ในเพจอีป้า 5.0 ออกมาโพสต์ด้วยว่าล่าสุดโดนทำโทษเข้า10เวรยามแบบไม่มีกำหนดคนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองขณะที่เพจมณีรัตน์จานนอกก็ออกมาเสริมทัพว่าล่าสุดนายดาบจะหักโดนทำโทษเข้า10เวรยามแบบไม่มีกำหนดหลายคนสงสัยคำว่า10เวรยามคืออะไรอย่างเช่นว่าเคยอยู่ศูนย์วิทยุถูกลดบทบาทหน้าที่ลงมากลายเป็น10เวรยามแทน10เวรยามก็เหมือนกับว่าเป็นยามโรงพักอะถ้าจะต้องเข้าเวร8ชั่วโมงก็ต้องอยู่โรงพักทั้ง8ชั่วโมงถ้าเข้ากลางคืนแล้วแอบออกไปเที่ยวข้างนอกหากมีใครมาแจ้งเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วไม่เจอก็โดนทำโทษอีกฮ่าฮ่าฮ่าเพราะหน้าที่10เวรยามต้องแต่งเครื่องแบบแล้วก็นั่งอยู่ในโรงพักอันเนี้ยก็ฝากเตือนคุณดาบด้วยนะคะอย่าเที่ยวออกไปซิ่งที่ไหนล่ะฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ในส่วนของโรงพักทำได้มากสุดคือเท่านี้คำสั่งที่จะลงโทษหนักกว่านี้ต้องเป็นคำสั่งของภาคหรือไม่ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ #คนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองขณะเดียวกันในเพจอีป้า 5.0 เวอร์ชัน2 ก็ยังออกมาโพสต์ด้วยว่าพระเอกถ่ายรูปกับพระเอกแล้วตอนนี้พระเอกก็ไล่ลบโพสต์แล้วฮ่าฮ่าฮ่าจะไปลบโพสต์ทำไมปะโถ ได้มีโอกาสมาโหนกระแสสักครั้งในชีวิตอุตส่าห์โพสต์ลงเฟซให้เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ได้ดูสักหน่อยลบเฉยเลยภาพนิ่งสร้างรายได้อะค่ะ อย่างไรก็ตามในเพจอีป้า 5.0 เวอร์ชัน2 ก็ยังบอกเอาไว้ด้วยว่าถ้าอยากให้เลิกขุดต้องร้องไห้ให้ดูก่อนนะคะ #ดาบจะหักถ้าวันไหนที่คุณเลิกกันดิฉันจะไม่เชื่อมั่นในความรักอีกเลย เอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังถูกขุดและถูกเล่าผ่านเพจต่างๆในขณะนี้ยังเป็นเพียงข้อมูลจากฝั่งเดียวและกระแสในโลกออนไลน์เท่านั้นข้อเท็จจริงทั้งหมดจะเป็นยังไงยังต้องรอการออกมาชี้แจงของผู้ที่ถูกพาดพิงเพื่อให้สังคมได้รับฟังข้อมูลอย่างรอบด้านและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะในหลายกรณีที่ผ่านมาเรื่องที่ถูกเล่าผ่านโซเชียลอาจมีบริบทที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นดังนั้นณจุดนี้คงยังไม่ควรด่วนตัดสินหรือฟันธงใครถูกใครผิดจนกว่าทุกฝ่ายจะได้ออกมาพูดในมุมของตัวเองอย่างครบถ้วน